วางอาหารไก่3 สัปดาห์ถึง8 สัปดาห์ ช่วงแรกช่วง3 สัปดาห์4 สัปดาห์5 สัปดาห์นี่ อันนี้วางแถว1 2แล้วก็เว้นไป1เสาแล้วก็วางอีก1แถวแล้วก็ที่เหลือก็เป็นวาง1 2 3แล้วก็เว้นไว้แถวก่อนนะ จากแถวนั้นน่ะแถวที่มันมีอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อันนี้1อันนี้2แล้วก็เห็นไหมเห็นถัดไปไหม ดูหน่อยเห็นไหม3 4อันนี้วางอันนี้ไม่ต้องวาง แล้วที่เหลือก็จะเป็นอีก3แถวโอเค แล้วทางนู้นก็จะเป็น แถวหน้า4แถวหน้า1 2 3 4ก่อนเลย แล้วก็เว้น แล้วก็เสาเนี้ย1 2 3แถวก็เอาว่าไปอีกทีหนึ่งแต่ข้างหน้า4แล้วก็เว้นมาก่อนแล้วก็วาง โอเค